สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง วันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับพี่น้อง สวนเก่า สวนเก่าแต่ว่าบ่คือเก่าเด้อครับพี่น้อง แปนเอิดเติดอยู่บัดนี้ พุ้นล่ะครับ เอาหญ้าออกแล้วครับบัดนี้ ได้เดือนกว่าๆ นี่ล่ะ ส่วนมากสิได้เดือนกว่า เดือนหนึ่งก็มีครับ ข่านี่ เอาปุ๋ยใส่แล้วครับ มื้อวานนี่ พอเสียหญ้าแล้วก็เอาปุ๋ยใส่เลย เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอาน้ำแบบนี้แหละครับ สปริงเกอร์นี่แหละครับ เพราะว่าสิละลายปุ๋ย แต่ว่าก็ให้น้ำอยู่ตลอดแหละครับนี่ ให้น้ำอยู่ตลอด 2 มื้อก็จั่งให้เทื่อหนึ่งก็ได้ครับ ข่าส่ำนี้ครับ พอเอาหญ้าออกแล้วนี่ครับ จั่งเห็นหน่อ จั่งฮู้จักว่ามันหน่อหลาย อยากให้พี่น้องเบิ่ง กำลังสิแทงขึ้นครับ อันนี้เดือนเดียวเด้ครับนี่ ยังบ่ทันได้พอ 40 มื้อเด้ครับ ครับ เบิ่งก่อนนี่ครับพี่น้อง ครับ กำลังสิแทงขึ้นมา พุ้นล่ะครับ ก็เจาะแกะๆ อยู่จั่งซี้ครับ พุ้นล่ะครับ ปลูกนี่ผมสิปลูกระยะ สิบ่ได้วัดระยะ กะเอาครับพี่น้อง กะเอาก็ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละครับ บ่ห่างหลายครับ เพราะว่าข่านี่ ถ้าเฮาสิปลูกเอาสับหน่อจั่งซี้ก็เอาห่างจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าเอาถี่แบบนี้ อันนี้คือผมปลูกเอาพันธุ์เด้อครับ เอาพันธุ์มัน เอาพันธุ์ไว้ถ้าเอาไปขยายก็ให้พี่ให้น้อง แบ่งปันให้พี่ให้น้อง คือจั่งผมส่งให้พี่น้องนั่นแหละครับ เนี่ยครับ จั่งซี้ เดือนเดียวเด้อครับพี่น้องนี่ นี่แหละ คันพอมันแทงหน่อขึ้นมาแล้ว มันสิเร่งคราวเดียวครับพี่น้อง อันนี้ใส่ปุ๋ยมื้อวานนี่ครับ บัดนี้ถ้ารอเบิ่งเด้อครับ ประมาณจัก 10 มื้อ ผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มันสิแตกต่างกันเลยเลยครับ แต่ว่าคันเฮาสิอยากใส่ปุ๋ยเคมีบัดนี้ก็คือจั่งนี่แหละครับ ให้มันเห็นหน่อ เห็นหน่อมันแทงขึ้นมาซะก่อนก็จั่งใส่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาสิใส่พวกปุ๋ยขี้งัวขี้ควายก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าก็อย่าใส่หลาย มันสิเค็มโพดครับ แบบนี้แหละครับพี่น้อง บอกเบอร์โทรพี่น้องก่อนเด้อครับ เบอร์โทรพี่น้องก็เบอร์โทรหาผมนี่แหละครับ โดยตรงเลยนะครับเด้อ 0630244651 ครับ 0630244651 เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่น้อง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน แอดไลน์มาโทรมาถามเบิ่งก็ได้ ขายจั่งใดจั่งซี้ครับ แต่ว่าผมก็บอกไว้ก่อนก็คือ 30 หลุมปลูกนี่แหละครับ 1,000 30 หลุมปลูก 1,000 บาท เก็บเงินปลายทางเด้อครับเด้อพี่น้อง เก็บเงินปลายทาง เอาหน่อยเอาหลายก็คุยกันเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง คุยกันเบิ่งซะก่อน ขายจั่งใด มันงามคือความเว้าบ่ ว่าจั่งซี้ครับ ถ้าบ่งามอีหลีผมก็บ่ให้เด้อครับพี่น้อง ข่านี่ติครับ พันธุ์ข่านี่ต้องมีตุ่มมีตาเด้อครับ ผมจั่งให้พี่ให้น้อง อย่างต่ำก็ต้องมีสองลำขึ้น สองลำก็ต้องมีแง่ง เป็นแง่งของมันเด้อครับ แง่งของมันก็คือมีตุ่มมีตาพร้อม ตุ่มตา ตุ่มตามีหน่อน้อยแหละครับ ตุ่มตาก็ได้ครับพี่น้อง ตุ่มตานั่นก็คือหน่อน้อย สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง มันแปนไหมครับ แปนแล้วเสียหญ้าออกแล้วครับ ครับ เสียหญ้าออกแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดจั่งเห็นหน่อ พู้นล่ะครับ แทงขึ้นมา บุ้ย พู้นล่ะ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง แป๊บเดียวเด้ครับ คันมันขึ้นมาจั่งซี้ก็แป๊บเดียว แบบนี้ครับ เห็นลำเหี่ยวๆ เหี่ยวๆ ที่มันใกล้ๆ คือจั่งเฮานี่ มันก็สิตายลงแหละครับ มัน ตัวข้างบนมันตายอยู่ก็จริง แต่ว่าข้างล่างมันบ่แม่นเด้ครับ ข้างล่างมันสิเริ่มแทงหน่อ เห็นบ่นี่ครับ นี่ครับ หน่อแซมขึ้นมาแบบนี้ก็คือ นี่นะครับ เริ่มเป็นหน่อเป็นนั่นแล้วครับ ซุมนี้ก็สิเฉาลง เฉาลงตามธรรมชาติของเขาแหละครับ เอาไปเป็นพี่เลี้ยงเด้ครับ บ่แม่นว่าให้เอาไปให้มันเป็นแทงหน่อ แทงยอดแทงดอกออกมาอีก บ่แม่นเด้ครับ ครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่งามครับพี่น้อง งาม ปลูกให้มันได้จั่งซี้ครับพี่น้อง ถือว่างามแล้ว โอเคแล้วครับ ข่าที่ผมเอาลงฝังกอใดหลุมใดนี่ติดหมด แทงหมดทุกหลุมครับพี่น้อง บ่มีหลุมใดสิบ่แทงหน่อ บ่มีหลุมใดสิบ่เกิดครับ เกิดหมดทุกหลุมครับ อุ้ย ลูกสาวกับพาพอดีพี่น้อง ออกมาพี้ลูก ออกมาพี้ ออกมาพี้ เออ มาพี้ มาพี้ เออ อยู่หั่นล่ะ สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้า สวยๆ ก่อน สวยๆ ก่อนนักเรียน สวยๆ น้องอินเตอร์ผู้ละ อุ้ย เก่งหลาย นี่ล่ะผู้เจ้าของส่งพันธุ์ข่าครับพี่น้อง เบิ่งกอนี่ครับพี่น้อง ผู้ละ อุ้ย ผู้ละครับ งามหลาย แตกหน่อกากซากอยู่ครับ ผู้ละ ผู้ละ กำลังแตกหน่อแทงหน่อขึ้นมา เบิ่งดูครับ เพิ่งสิเห็น ผมเพิ่งสิเห็นหน่อมันขึ้นมาประมาณ 10 มื้อนี่เด้ครับ นี่ ซุมนี่ครับ ซุมหน่อแรก หน่อแรกมันขึ้นมา 10 มื้อ 10 มื้อก็แทง มันก็ยาวไวครับ ยาวไวครับพี่น้อง ครับ อันนี้กอนี่ครับ ผมปลูกก่อนหมู่เด้ครับนี่ อันนี้มันได้ 3 เดือนแล้วล่ะ กอนี่ครับ 3 เดือนแล้วได้ส่ำนี้ กอใหญ่เด้ครับ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะครับ กำลังแทงหน่อเข้ามากากซากอยู่พุ้นล่ะ รอบๆ ข้างพุ้นล่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายเด้อครับพี่น้อง คันพอเฮาปลูก มันติดแล้ว เฮาก็เอาแค่ เอาขี้งัวขี้ควายใส่ คันมันได้ 2 เดือน หรือว่าเดือนกว่าๆ คันเฮาเห็นแบบนี้แล้วนี่ เฮาก็เอาปุ๋ยใส่เลยก็ได้ หรือว่าพี่น้องมีขี้งัวขี้ควาย เอาปุ๋ย เอาขี้งัวขี้ควายใส่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ได้เด้อครับเด้อ บ่ผิด บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ แป๊บเดียวก็ใหญ่เด้อครับ เผลอแป๊บเดียวใหญ่เลยครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่บ่ได้รอเวลาโดนเด้อครับ ปลูกง่าย ระวังมดแดงนะลูก มาพี้ มาพี้เร็ว มาพี้เร็ว มดแดง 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 ไป ไปพุ้นเด้อ ครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ <coughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งก็บ่มีความเว้าหลายดอกครับพี่น้องก็เพียงแต่ว่าคันพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าไปปลูกจังซี่ก็ <coughs> โทรเข้ามาได้เด้อครับเด้อ 0630244651 เดี๋ยวมื้อหลัง ผมสิ <coughs> ไปลงคลิปที่ผมเอาสวนที่เอาออกให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ สวนใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้ก็400กอครับพี่น้องที่ผมเอาออกให้พี่น้องมีออเดอร์ทุกมื้อเด้อครับเด้อรับทุกมื้อรับออเดอร์ทุกมื้อครับพี่น้อง อยู่จังหวัดใดก็ส่งได้หมดภายในประเทศไทยนี่ครับ ผมใช้บริการของแฟลชครับเก็บเงินปลายทางครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ผมก็จะเอาสปริงเกอร์ ละลายปุ๋ยครับแต่ว่าก็ละลายไปแต่ว่ากัน ให้หลายปานใดก็ได้ครับน้ำหน้านี่ครับหน้าหนาว บ่ได้ยากบ่ได้คิดยากว่ามันสิอมน้ำครับ ให้น้ำหน้านี่ครับ งามครับพี่น้อง งาม คันเฮาเบิ่งน้อยๆจังซี่ก็บ่ปานใดดอกครับเพราะมัน สูงขึ้นมาแล้วพอมันได้จัก3 เดือนแล้วเฮาจังมาเบิ่งครับบัด ใบมันสิบ่เป็นจังซี่เด้ครับ นี่อันนี้ได้2 เดือนครับใบสิเป็นแบบนี้ครับช่วงนี้2 เดือน ครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าละอ่อนอยู่ อนุบาลอยู่ครับนี่ซ้ำนี่ น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ 0630244651 แปดเอือดเตือดงามหลายครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าใบแบบนี้ก็ นี่แหละครับ อันนี้3 เดือน ข่า3 เดือน ครับ ข่า3 เดือนจะเป็นแบบนี้ ครับเริ่มถ้าสมบูรณ์นะครับถ้างาม ใบนี้ แต่ว่าศัตรูของข่านี่ก็ช่วง ใหม่ๆนี่ก็ระมัดระวังจักหน่อยแต่ว่าก็บ่ค่อยมีหรอกครับแต่ว่า ถ้ามีแล้วก็กำจัดเลยครับกำจัดเที่ยเดียวกำจัด ก็บ่ยากครับเบิ่งด้วยสายตาก็คือหนอนก่อครับหนอนก่อมันสิซ่อนมันสิใส่ก็จะล่ำ น้ำล่ำจังซี่นะครับเนาะเฮาก็เบิ่ง ว่ามีหูจองปองแจงแปงมีขวยพร้อมเด้ครับ มีขวยพร้อม ถ้ามีก็คือตัดถิ่มเลยตัดจำไปจำๆเลยครับตัดจำๆแล้วก็เอาถิ่มข้างนอก ให้ไปกำจัดอยู่ข้างนอก นอกสวนครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับบัดนี้มันบ่แม่นเชื้อโรคเด้ครับหนอนก่อ บ่คือเพลี้ยบ่คืออย่างอื่นเด้ครับตัวนี้ก็คือ มันก็เฮาตัดออกแล้วก็คือเรียบร้อยเลยครับเพราะว่ามันสิอยู่ในลำข่าเด้ครับหนอนก่อนะครับ เอายาหยังฉีดกำจัดก็ บ่ตายบ่ได้เด้ครับต้องกำจัดแบบเอาทิ่มไปเลย เอาทิ่มก็คือนั่นแหละครับ เอาทิ่มก็คือ ตัดทิ่มเอาไปทิ่มข้างนอกอย่าเอาทิ่มไว้ในแปลง ในสวนของเฮาเด้อครับเอาไปทิ่มไว้ข้างนอก เผาเลยก็ได้ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องคิดฮอดมีความสิเว้า เดี๋ยวมื้อหลังผมจังสิเอา สวนที่ผมเอาไปให้พี่น้องสูง3 เมตรพุ่นเด้ครับสวนที่ผมจำหน่ายให้กับพี่กับน้องส่งไปให้พี่น้องนะครับ สูง3 เมตร อย่างต่ำก็2 เมตรกว่า2 เมตรครึ่ง บางกอก็3 เมตรครับ จบคลิปแค่นี้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ0630244651โทรเข้ามาครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ